ในส่วนของการจัดกิจกรรมการฝึกปฏิบัติการดับเพลิงขั้นต้น ระยะเวลาในการฝึก สอง วัน วันที่ หนึ่ง ได้มีการฝึกในภาคของทฤษฎี โดยมีการฝึกอบรมเกี่ยวกับประเภทของไฟ ทฤษฎีการเกิดไฟ ประเภทของการดับไฟ รวมถึงการศึกษาเกี่ยวกับกรณีศึกษา สำหรับการฝึกอบรมในวันที่ สอง จะมีทั้งในส่วนของภาคทฤษฎี และก็ภาคของการปฏิบัติ ในส่วนของภาคทฤษฎีจะมีการฝึกอบรมเกี่ยวกับเรื่องการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินและสารเคมีหกรั่วไหล สำหรับในส่วนของภาคปฏิบัตินะคะ ก็จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้อุปกรณ์เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย มีการฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการปิดถังแก๊สด้วยมือเปล่ากรณีที่เกิดแก๊สหกรั่วไหลนะคะ มีการฝึกใช้ถังดับเพลิงประเภทต่างๆ มีการทดลองและฝึกปฏิบัติจริงเกี่ยวกับการใช้เครื่องช่วยหายใจ Self-Contained Breathing Apparatus หรือ เอส ซี บี เอ สำหรับนักกู้ภัย นอกจากนี้นะคะยังมีการฝึกใช้สายน้ำดับเพลิงและการต่อ หัวจ่ายน้ำดับเพลิง
ครับก็สำหรับประโยชน์สำหรับนิสิตที่ได้มาฝึกที่ศูนย์ฝึกอบรมดับเพลิงและกู้ภัยของบริษัทซันโต้ที่ ใกล้กับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็ได้ประโยชน์จากการรู้จักเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการดับเพลิงไม่ว่าจะเป็นสปริงเกิล ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำดับเพลิงชุดดับเพลิง ทางออกป้ายสัญลักษณ์ต่างๆนิสิตก็ได้เห็นจากศูนย์การเรียนรู้ ซึ่งมีการถ่ายทอดจากประสบการณ์ของครูฝึกที่รู้จริงและก็ปฏิบัติในขั้นก้าวหน้าแล้วก็สามารถลงปฏิบัติกับการใช้ อุปกรณ์ดับเพลิงประเภทถังดับเพลิง ชนิด ซี โอ ทู หรือชนิดผงเคมีแห้ง ก็มีการฝึกทั้งฝึกเดี่ยวในการดับเพลิงจริงฝึกคู่ ฝึกสามคนฉีดที่น้ำมันดับพร้อมกันซึ่งมี จิตวิทยาในการเรียนรู้ในการดับเพลิง การตื่นตกใจ ความประมาท แล้วก็ได้เรียนรู้จิตใจก่อนที่จะดับเพลิงเพื่อจะสั่งเป็นผู้ บริหารจัดการในการดับเพลิงเพลิงไหม้ ในภาพรวมของการฝึกเด็ก นิสิตก็ให้ความสำคัญอย่างมาก มีความสนใจในการเรียนรู้ แล้วก็ในการที่จะสอบถามในการที่จะลงมือปฏิบัติ เพราะว่าเขาสามารถเอาความรู้พวกนี้เอาไปใช้ได้เมื่อทำงานเป็นจปวิชาชีพ ในโอกาสหน้า โครงการนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับนิสิตรุ่นต่อๆไปที่จะเป็นจปวิชาชีพ เพราะว่าได้เห็นสถานการณ์จริงจากประสบการณ์ความรู้ของครูฝึกที่สะสมมาทั้งชีวิต และก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้และสามารถเป็นกำลังสำคัญของการพัฒนางานด้านความปลอดภัยชนมัยในวิชาชีพเมื่อตัวเองต้องไปทำงานในสถานประกอบการ